มวยรายวันตันโฟกัส โกอคุณทรเขียวโพไซครับ สามคนนี้แหละครับที่จะมาทำความร่ำรวยให้กับแฟนหมัดมวยแล้วก็แฟนรายการมวยรายวันทุกทุกท่าน
สำหรับวันนี้นะครับเซียนมวยท่านใดจะเสี่ยงโชคลาภน้ำตกข้าวเหนียวไม่เกี่ยวนะ เสี่ยง
ผมขอส้มตำปลาร้าด้วยหนึ่งที่
ลักษณะเป็นคนลาว สำหรับเซียนมวยนะครับวันนี้ที่จะไปเสี่ยงโชคตามหน้าตู้ก็ดีหรือว่าในเวทีมาตรฐานก็ดี
ครับ
ช่องสามนะครับ ผลไม้นะครับ พี่โอสุราชครับในหัวโอสุราช
อืม
ภรรยาดูอยู่ทุกวัน
<laughs>
พี่ใจสิงห์กระทุ่มแบน
ครับ
ผู้ใหญ่หนุ่มบ้านโป่งนายกพนม วันนี้นะครับผลไม้นะพี่ห้ามรับประทานเด็ดขาดเลยแม่บ้านห้ามซื้อมาให้รับประทานคือแห้วครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณรับประทานผลไม้แห้วเข้าไปแล้ววันนี้จะแห้วทั้งวันครับ
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นอะไรครับ
สมหวัง
เออ
น้องสมหวัง
ถุงดิ
น้ำตาน้ำเชื่อม
อ่า
น้ำแข็งด้วย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสมหวังนะครับ
อืม ครับ
แต่ถึงจะสมหวังแค่ไหน เกิดเรากินเข้าไปเราพลาดพูดขึ้นมาล่ะ
ว่า
แหมแห้วนี่มันหวาน <laughs> ตายเลยไม่
วันนี้ไม่ว่าจะเป็นมวยเป็นฟุตบอลก็จะแห้วทั้งวัน
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณโกบอกครับ
ครับ ห้ามครับแต่ผลไม้
อย่างอื่นกินได้ใช่ไหม
ที่ ได้ครับ <laughs> น่ารับประทานนะครับวันนี้ผลไม้ที่น่ารับประทานที่สุดเลยไปหาซื้อกันได้เลยครับคือลำไยครับ
คือ
อ้าวทำไม
เพราะว่า
กินอะไรก็มันจะกำไรทั้งนั้นเลย
อ๋อ
จะเสี่ยงโชคอะไรวันนี้จะไปเล่นมวยอย่างช่องสามวันนี้ก็มีเอ่อ เอ่ออะไรนะแชมป์
ลำไยนะ
อ่า
อืม
ลำไยกำไรกำไรลำไยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ครับ
วันนี้มวยรอบอีซูซุชิงแชมป์เนี่ย
ครับ
คุณจะไปเสี่ยงโชคปั๊บคุณซื้อลำไยเคี้ยวไปด้วยแล้วกินแล้ว
ใช่
หน้าตู้ก็เคี้ยวไป
<laughs> เกิดง่วงนอน ไปหยิบเอาบวยเข้า
ใจเสร็จเลย
<laughs> เจ๊งเจ๊ง
หรือว่าจะเป็นฟุตบอลคุณนั่งดูฟุตบอลแล้วคุณก็รับประทานลำไยแล้วก็เคี้ยวไปแต่อย่าเคี้ยวเพลินนะ
อืม ครับ
มันมีมันมีข้อเสียนะเวลามวยต่อยอยู่เนี่ยราคาเบียดเบียดเนี่ยคุณจะเล่นฝ่ายแดงเนี่ยกำลังจะเล่นฝ่ายแดงอยู่
ครับ
คุณมัวแต่เคี้ยวลำไยเข้าไป ฟ้าไม่ทันเขา อดได้ลำไยอีกนะถือว่าช้านะเพราะเคี้ยวเพลินวันนี้มีมวยทั้งหมดเนี่ยสามรอบบางทีเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยบอกทำไมต้อง
ครับ
ที ที เอ็น ช่องห้าหรือว่าจะเป็นทีสปอร์ตทำไมทำไมถึงไม่เคาะวิเคราะห์วิจารณ์
เมื่อวานก็ได้ตอบไปทาง เอส เอ็ม เอส แล้วครับว่า
ว่า เรา
มันเลทไม่เปิดด้วย
ครับ หนึ่งเลทไม่เปิดสองเราไม่ได้เห็นเนื้อตัว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราวิเคราะห์อะไรออกไปเนี่ยขนาดเห็นเนื้อตัวแบบนี้ยังไม่รอดเลย
เรากลัวจะเอาสมหวังมาให้ท่าน
เออ
<laughs> แต่ว่าเมื่อคุณขอ
เดี๋ยว ครับ
ก็ยังพอได้เราอาจจะให้คุณหนึ่งตัว
อืม ใช่อย่างนั้น
สำหรับทีเด็ดแต่
ครับผม
อย่างนั้นเป็นไม่ได้
จะให้วิเคราะห์วิจารณ์คงไม่อยากทำเดี๋ยวมันจะ
ใช่ครับ
ผิด character ที่ว่าเราไม่เห็นเนื้อตัวแล้วไปทำ
ถูกถูกครับ
เอาเขียววันนี้เขียวไปดูเกาะติดตาช่างมาใช่ไหม
ครับ คู่มวยครับ
มวยมีใครบ้างเอาคู่มวยมาช่องสามเดี๋ยวโกจะบอกพร้อมเลทไปด้วยเลย
คุณตัน ลองจับดูหัวใจผมดิ
ทำไมครับ
ดูดิ
เฮ้ยเขียว
มันเต้นผิดปกติปะ
ไปผ่าตัดมาเมื่อไหร่
อะไม่ใช่มัน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นอะ
ดีใจมากเลยเขียวพูดได้
อะ
ทำไมตื่นเต้นครับ
มันตื่นเต้นอะเพราะว่าวันนี้เป็นมวยรอบอีซู รอมานานแล้วอยากจะดู
อ๋
มวยรอบอีซูวันนี้คือมี
อืม
อ
แหม
ความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆวันนี้
ลักษณะ
ไอ้มุก
คิด
มา
นี้นี่
อะ
คิดมาตั้งแต่เมื่อคืน
ไปซื้อที่ไหนมา
เมื่อคืนแล้ว
หลังจากที่ไปดูชั่งน้ำหนักมาเมื่อเช้าอ่ะ
อืมมีคู่มวยใครบ้างเขียว
ก็คู่แรกเปิดหัวมาก็ชิงอันดับสามเลยครับระหว่างเพชรอัศวินซีธานเฟอรี่
อืม
วันนี้พบกับทางด้านอิกิซัง ก็รุ่งธนเกียรติ
เลทคู่นี้นะครับเปิดที่ใครต่อรวยนะครับ
ครับผม ครับ
คืออยู่ไหนก็โดนรับประทานน้ำทั้งสองฝั่งว่าง่ายๆเหอะ
อืม ครับผม
ในมวยรอบนี้เขาเคยเจอมาไหม
นะ มันยังยังครับ
นี่ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วครับ
ครับแล้วก็คู่ชิงอันดับหนึ่ง เงินหนึ่งล้านกับรถกระบะอีกคันหนึ่ง
อืม
ซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวลีกับทางด้านสิงห์มณีแก้วสำริด
โอ
เลท
ครับผม
้
เลทคู่นี้อยู่ทางด้าน แหม กำลังเฮ้ยโกนราคาเลยว่าเลทมาเล่นกันใหญ่เลยอะไรเงี้ย
กำลังติ๊กติ๊กติ๊กอยู่
เล่นกันใหญ่เลยเล่นกันใหญ่เลย
ครับ
รู้ได้ไง
รู้นี่ผมเห็นอยู่คนเขาดูเราเป็น
โอ้โห
อืม
ล้านๆคนหัวหน้าไม่รู้ได้ยังไง
งั้นบอกเลทที่แท้จริงมา
ซุปเปอร์บอลต่อ สิบเอ็ดแปด ครับ
โอ้โห
แพงแพงครับอะไรกันครับนี่นี่รอบชิงนะ
แพงจริงหรือเปล่า
อ่าแต่ซุปเปอร์บอลนี่รอบนี้เขาไม่เคยแพ้ใครเลยนะหัวหน้า
ใช่
เขาชนะมาแต่ละตัวนี่นะโอ้โห
อืม
ถ้าเป็นม้าเข้าไปแกงหมดแล้ว
แสดงว่าต่อยสี่ครั้ง
ชนะหมดเลย
อืม
ในมวยรอบนี้
ใช่แล้วผมถามว่าเคยไปสัมภาษณ์ทางด้านซุปเปอร์บอลว่าซุปเปอร์บอลนายขับรถเป็นไหมเขา
เฮ้ย ครับ
อืม
บอกพี่โทผมเนี่ยตั้งใจเนี่ยวันเนี้ยถ้าเกิดได้มวยได้แชมป์มวยรอบอีซูซุผมจะขับอีซูซุเนี่ยกลับใต้เลย
อืม
เฮ้ย
วันนี้ป๋าบอลมาคุมเองแน่
โอ้
เพราะเขาอยู่พวกเด่นปัตตภีป๋าบอลสิทธิ์พ่อขุนนี่เขาซ้อมอยู่ที่นี่
ครับ ไม่แพ้ใครเลย
อืม
ใช่
เคยเจอกันมาไหม
ยังยังครับ
ไม่เจอนี่
ครับผม
ไอ้มวยรอบนี้มันไม่มีการ
อืม
ก็คือสาย เอกับสาย บี มั้งหัวหน้าเข้ามาแล้วครับเข้ามาเจอกันที่หนึ่งที่สองสาม
อ๋อ ปกติพอเวลาคู่ชิงเอ้ยเคยกินมาแล้วเคยเจอมาแล้วแล้วก็เจ๊งทุกที
อืม ครับ
เอ๊ะทำไมตาหัวหน้าลายๆอ่ะ
จริงป่ะครับ
จริง ผมว่าผมใส่แว่นในนี่แน่เลยอ่ะเขียวต่อ
ว่าอะไรครับ
ครับคู่ที่สามก็เป็นมวยรอบ
ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวไม่หา
มวยรอบหมาแดงครับตัวที่สิบเอ็ดระหว่างยอดบัวงามแป้งเย็นไอโอเดิมกับทางด้านวิษณุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ไอ้เจ้ายอดบัวงามแป้งเย็นไอโอเดิมเนี่ยก็คือยอดบัวงามสอโชคกิจชัย
อื
เก่า
ใช่ใช่
ม
นะครับกับวิษณุ
เลทครับ
พรสุบีบดิเกียวเนี่ยเลทเปิดไว้ที่ยอดบัวงามต่อห้าสี่
อืม
อะไร
หวานไหม
วันนี้สองยอด
ครับแล้วก็คู่ที่สี่
อีกดูอีกยอดหนึ่งดูอีกยอดหนึ่ง
คู่ที่สี่นี่จะจะทันการถ่ายทอดสดหรือเปล่าไม่รู้นะ ระหว่างยอดเพชรต่อสามฝั่งแกนกับทางด้านสะสมทรัพย์สิทธิปิติสุขโตว่าวันนี้น่าจะมีพิธีการ
อื
เยอะ
หลายอย่าง
วันนี้หลายอย่าง
ม
ครับผม
เลทเลทคู่นี้ไม่เปิดนะครับแต่ว่าผมบอกไว้นิดนึงว่ายอดเพชรเนี่ยซ้อมอยู่กับสอสมหมายนะ
อืม
อืม
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมไปดูมานี่เนื้อตัวเปี้ยเลย
อืม
ทางด้านยอดเพชรต่อสามฝั่งแทนนะครับ
อืม
ครับ
สรุปเลทกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อจดกันไม่ทันนะครับ
ครับ
อืม
เพชรอัศวินกับอิคิวซังเนี่ยเลทเปิดใครต่อรวย
อืม
คู่ที่สองนะครับซุปเปอร์บอลกับสิงห์มณีเนี่ยซุปเปอร์บอลต่อ สิบเอ็ดแปด ยอดบัวงามแป้งเย็นไอโอเดิมกับวิษณุพรสุจีมามิเกียวเนี่ยเลทเปิดยอดบัวงามต่อ ห้าสี่
อืม
แล้วก็ยอดเพชรกับสะสมทรัพย์เนี่ยเลทไม่เปิดนะครับเพราะว่าทางด้านคู่สี่เนี่ยไม่น่าผมว่าไม่น่าจะทันนะ
ครับผม
อืม
ขอบคุณเลยหัวหน้า
ฮะ
เบรกนี้ขอบคุณใครดี
ขอบคุณเซียนชาครับเซียนชาเจ็ดสีครับศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง สามแปดศูนย์ศูนย์
ย้ำอีกครั้งครับ
อืม
ศูนย์แปดหกกรุณาเลื่อนครับ ศูนย์หกสอง สามแปดศูนย์ศูนย์
ระบบพันเก้าเขียว
หนึ่ง
ขอให้เขียวพูดหน่อยได้ไหม
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
ได้ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ตะกี้ปลดเลื่อนคืออะไร
ครับผม อืม
ตะกี้ให้เขาเลื่อนทำไม
ว่ามองไม่ชัดใช่ไหม
ไม่ ทางผู้ชมทางบ้านจะได้ ได้เห็นภาพตามปากของผมไปด้วย
อ๋อ
ว่า ศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง